สวัสดีครับผมแอดเดย์นะครับวันนี้แอดก็จะมา สอนการเซตค่า มาโครคลิกรัวนะครับแล้วก็บวกการ ดึงเมาส์ด้วยนะครับกับเจ้าโปรแกรมของเมาส์ตัวนี้นะครับ gm-972 นะครับชื่อว่า MEXXAR นั่นเองนะหน้าตาโปรแกรมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีรูปเมาส์มีตัวโปรแกรมแล้วก็มีปรับเฮิร์ตนะตรงนี้ด้วยอย่างแรกครับที่แอดจะสอนก็คือมาโคร fire key นะครับก่อนที่ เราจะไปตั้งมาโคร fire key นะครับ เนี่ยครับสมมุติเราตั้ง fire key ตัวนี้เห็นปะครับ เรากดเนี่ยมันตั้งไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะเนี่ย ก็คือ ให้เราทำการนะครับ เปลี่ยน ปุ่มอื่นนะครับให้เป็นคลิกซ้ายนะ เปลี่ยนปุ่มเลข4หรือ forward นะกดเป็นคลิกซ้าย ก่อนนะ แล้วก็ มากดนี่ที่เลข1เปลี่ยนเป็น fire key ครับ แล้วก็ตั้งไปที่ อันนี้ก็ให้เลือกเป็นอันแรกนะ left button นะครับ แล้วก็อันนี้ เปลี่ยนเป็น5นะครับ อันนี้ก็0ถูกแล้วกดตกลง และกด apply พอกด apply แล้วนะครับก็คือถ้าเราจะคลิกซ้ายเนี่ย ให้เราใช้ปุ่มเลข4เท่านั้นนะเนี่ยที่เราตั้งเป็น left click นะครับเนี่ย left button เนี่ย เดี๋ยวแอด test ให้ดู กดนี้ขึ้นมา อันนี้เป็น fire key นะครับโดยใช้คลิกซ้ายนะ ก็ประมาณนี้ครับของ fire key นะ นี้ย่อลงไปก่อน ต่อไป reset ให้มันคืนค่าเดิมเราก็มาที่นี่ครับ นี่ restore นี่กดนี่ครับ ให้เราใช้ปุ่มที่ตั้งเป็น คลิกซ้ายนะครับก็คือเลข4เนี่ย กด reset นะครับกดใช้งานต่างๆนะ แล้วกดตกลงโดยการใช้ปุ่มที่ตั้งเป็นคลิกซ้ายนะครับอย่าไปใช้ปุ่ม ที่ตั้งมาโครกดนะ reset อ่ะ อันนี้ก็จะกลับเป็นค่าเดิมครับต่อไปเป็นมาโครคลิกที่แบบใช้ศูนย์นะ อันนี้แอดลองตั้งเล่นไปก่อนนะลบไปก่อน ขั้นแรกนะครับมาที่ new แล้วก็ พิมพ์ชื่อจะตั้งชื่ออะไรไปก็ได้นะครับแต่ว่าแอดใช้เป็นมาโครคลิกก็พิมพ์เป็นคลิกแล้วกัน มันจะได้มาอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เราเลือกตรงฟังก์ชันเงี้ยเห็นไหมครับ จากตรงนี้นะครับให้เป็นอันแรกอันนี้เนี่ยเลือกเป็นอันแรกนี้นะ กดคลิกซ้ายทีหนึ่งให้มันเป็นสีฟ้า ต่อไปก็ เราใส่ ตัวคลิกซ้ายลงไปนะครับเนี่ยเรามาที่อันเนี้ย เนี่ยข้างๆเนี่ย กดคลิกไปเห็นไหมครับมันจะมีพวกคีย์ลัดต่างๆ ของเมาส์นะ เราก็เลือกเป็นที่คลิกซ้ายพอเราจะตั้งเป็นคลิกซ้ายรัวนะ กดมา2อัน มันจะได้มาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้ เนี่ยครับกดที่ตรงนี้นะแล้วก็มาที่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วเลือกเป็น delay แอดใส่สักหนึ่งแล้วกัน หนึ่งนะ แล้วกดไป ก็คือ ให้มี delay ระหว่างการกดด้วยนะครับเนี่ย ให้ใส่อย่างนี้นะเป็นสูตรอย่างนี้เลยนะส่วนอันนี้กด double click มันจะขึ้นเป็นหน้านี้ให้เราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเป็น1พอ ทำเหมือนกันนะครับเป็น1ทั้งหมดเลยนะ พอเสร็จแล้วให้กด apply ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ไปที่หน้าแรกสุดเหมือนเดิม แอดจะเอามาโครคลิกรัวเนี่ยที่ใส่เป็นสูตรนะ ตั้งไว้ที่เลข4แล้วกันกดขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันจะมีมาโครอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกคลิกกดโอเคแล้วก็ apply เห็นไหมครับมันจะรัวพอๆกันเลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิกรัวใส่สูตร ต่อไปทำการสอนนะ ใส่คีย์ลัด ของการดึงลูกศรลงไปด้วยนะเผื่อเราใช้ดึงขึ้นดึงลงอะไรเงี้ย เราก็กลับมาที่ตัวหน้ามาโครก็คือหัวข้อสุดท้ายเหมือนเดิม กดที่ตรงนี้เช่นเคยครับ แล้วก็มาตรงนี้ เนี่ยครับ ให้เลือกอันสุดท้ายนะครับ เป็น move เนี่ยครับเห็นไหมครับ กดเข้ามาทีนึง มันจะได้หน้าอย่างนี้มานะ เราก็เลือกเป็น down นะครับ ก็คืออันเนี้ย left ไปซ้าย right ขวา up คือลูกศรจะเลือกขึ้นข้างบนนะครับ ส่วน down ก็มันจะเลื่อนลงล่างแอดเลือกเป็น down แล้วกัน ตั้งไว้สักหนึ่งกดโอเค แล้วก็มาตรงนี้เช่นเคยเหมือนกันนะ ทำแบบเดียวกันเลย ไปทีนี้สูตรการดึงเมาส์ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองไปเลือกกันไปเลือกดูนะว่าชอบแบบไหนก็คือชอบแบบ เราจะให้มันดึงปืนขึ้น ดึงปืนลงเงี้ยก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะ กลับมาที่หน้าเดิมครับ แล้วก็ไปที่เลข 4กดที่มาโคร กดที่เลือกที่คลิก โอเค แล้วก็ apply ก็คือถ้าเราใส่สูตรเพิ่มไปนะครับ ในค่าสูตรที่เราตั้งก่อนหน้านี้ พอเสร็จแล้วให้เรามาตั้งค่าลงปุ่มอีกทีนะครับ ถ้าไม่ตั้งอีกทีมันจะไม่ติดนะ อ่ะ แอดไป test ให้ดู อันนี้แอดกดค้างนะเนี่ยเห็นปะมันจะดึงลงค่อยๆดึงลงให้ ก็คืออันเนี้ยแอดเลือกแค่หนึ่งก็คือเป็นคลิกรัวแล้วก็ดึงลงให้ด้วยก็ใช้ได้นะครับ ดึงลงเมาส์ได้เป็นมาโครคลิกก็ได้ หรือว่าจะใช้ในส่วนของ find key ก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะคลิกรัวหรือว่าดึงเมาส์เราก็ลองไปประยุกต์ใช้สูตรดูนะครับ ว่าเราเลือกแบบไหนเข้ากับสไตล์การใช้ของเรานะอันนี้ก็ปิดไป เช่นเคยนะครับ แอดเตือนเลยนะว่าให้ใช้ปุ่มที่เป็นคลิกซ้ายนะครับ ที่เราตั้งเป็นคลิกซ้ายนะครับ กด restore เท่านั้นนะครับ หรือว่า reset เมาส์นั่นเอง กดโอเค แค่นี้เมาส์ก็เหมือนเดิมแล้วนะ ก็แอดขอจบการสอนมาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ